เข้า โอ้ย เข้า ปลาอะไรบ้าง โอ้ ปลาหมอตะกรับสอง โอ้ ปลาช่อนกี่ตัว โอ้โห มายามลอบพี่น้อง ฝนมันตกบ่ได้มา มี <laughs> เอียงเข้าแล้วนะพี่น้อง หลายทำทายเลย ดันลอบออกไปครับผม เออ เอียงล่ะพี่น้อง โคลูเลยบัดนี้ ยังบ่ล่ะ เรียบร้อย ยังเข้า โอ้ นี่ เข้ามากัดอันนี้ ขาดบ่ล่ะลอบ เข้ามากัดปลาพี่น้อง โอ้ ใส่ได้อยู่ปลา โอ้ หมานคักบัดนี้ เอ้า <laughs> ปลามื้อเช้านี่แหละ เข้ามา ฝนตกพี่น้อง บ่ได้มาครับผม เลยมาค่ำๆ จังคักบัดนี้ ปลาค่อใหญ่ โลกว่าครับผม เกือบ 2 โลได้ครับตัวนี้ โอ้ จังๆ หมานๆ แล้วพี่น้อง โอเคครับผม <laughs> หมานปลาค่อใหญ่ มาพี่น้อง หลังต่อมา เมื่อกี้เรายามอยู่ฝั่งนู้นในตัวหนึ่ง ตัวฝนตกเนี่ย มีเข้าครับผม ลอบขาดๆ มันมีอะไรมาดันๆ ออกนี่ แสดงว่ามีตัวครับผม ลอบขยับอยู่นะ ไม่รู้จะใหญ่หรือเปล่า ฝนตก บ่ได้เอาถุงปลามา ถุงปลามาอะไรบ่เข้า โอ้ย เข้าคู่ เข้าคู่ เข้าคู่หลายตัวนี่หว่า มันก็ตัว โอ้ย พี่น้อง เมื่อวานไม่ได้มาครับผม ฝนมันตก ปลาอะไรบ้าง โอ้ ปลาหมอตะกรับสอง โอ้ ปลาช่อนกี่ตัว โอ้โห พี่น้อง เอ้ย อ้าย มันมาแล้ว โอ้ย รอไปนานมาก สี่ตัวพี่น้อง อื้อหือ เรียกว่าผมเอาปลามาใส่เด้อ โอ้ย โทรบอกทีมงานเอาถุงปลามาใส่กันนะ พี่น้อง โอ้ สุดใจครับผม หมานอีกแล้ว หมอตะกรับก็เข้าครับผม ดักไว้สี่หลังครับ โอ้ นี่ลอบขาด เดี๋ยวซ่อมลอบก่อน บ่ได้ถุงปลามาขึ้นบ้านสิบ่เข้านะ พอถุงปลามามันบ่เข้าพี่น้อง โอเคครับผม หลังนี้หมานคักอีหลีพี่น้อง พี่น้องครับ ปลาของเราใส่ไว้สี่หลังเข้าทุกหลังครับผม หลังนี้ผมเดินดูหมดละ ผมก็เลยต้องกลับไปเอาถุงปลามาจากบ้านพี่น้อง ขี่รถกลับไปเอามาอีกบางหันครับผม เดี๋ยวว่าปลานี้ออกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวค่อยพาไปลุ้นหลังต่อไปครับผม มันๆ แฮงครับผมพี่น้องเนาะ เข้าทุกหลังจริงครับ ครับผมพี่น้อง ปลาของเราหลังสอง หลังนี้ยัดกันเลยครับผม สี่ตัวครับ แต่เข้าทุกหลังครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าเยอะเข้าน้อยพี่น้อง แต่หลังนี้สี่ตัว สี่หรือห้าวะ สี่ตัวครับผม ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ เลยตัวนี้พี่น้อง โอ้โห หน้าเท่ากับตัวแรกครับ ตัวแรก ตัวเงินตัวทองล่อครับผม โอ้ ปลาเข้าทุกหลัง ฝนตกเมื่อวานตกหนัก ถลอกแล้วพี่น้องมือจกเหงือก เดี๋ยวจะออกให้ดูหมดก่อนว่า เป็นยังไงบ้างครับผม นี่ สอง ผมเป็นว่าบ่าวเบลเอาปลามาใส่เด้อพี่น้องเด้อ ของแท้ครับผม สาม โอ้ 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 สาม สี่ โอ้โห ห้า <laughs> ปลาตะกรับปล่อย เดี๋ยวครับตัวใหญ่ครับผม เดี๋ยวเอาให้ชมกันครับผมว่าจะได้เยอะขนาดไหนพี่น้องเนาะ นี่ก็มาสี่แต้มแล้ว ห้าแต้ม หลังแรกอยู่หน้ารถครับผมพี่น้อง โอ้ หลังเดียวก็เกินคุ้มแล้ว น้องเอ้ย